เรียนเชิญคุณฐิติรัตน์ คูมีชัยครับ
ขอบคุณเฮียมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ BJT นะฮะขอบคุณเฮียครูเรือจ้างนะครับแล้วก็ A Team นะครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณฐิติรัตน์นะครับตัวจริงยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผม <laughs> เขาบอกว่า ถ้าอยากสำเร็จเนี่ยต้องทำตามผู้นำนะครับเผอิญเฮียครูเนี่ยใช้รหัสครูนุชนะครับผมก็เลยใช้รหัสคุณฐิติรัตน์เป็นภรรยานะครับ ผมตื่นเต้นมากนะครับผมเพราะว่าเกิดมาเนี่ยยังไม่เคยได้ รับเกียรติขนาดนี้เลยนะฮะเรารู้สึกภูมิใจมากแม้กระทั่ง การทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยยังไม่รู้สึกภูมิใจเท่า การทำศรีกรุงโบรกเกอร์เลยครับนะเพราะว่าการทำศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยมันทำให้เราได้ส่งต่อความสำเร็จนะครับได้ทำให้ทีมงานเนี่ยได้มีรายได้ แล้วก็สมาชิกที่ได้ซื้อประกันมาเนี่ยครับก็ได้ส่วนลดเยอะด้วยนะครับผมตัวผมเองเนี่ยปีปีหนึ่งก็ซื้อประกันรถเนี่ยพอสมควรนะครับก็รู้สึกว่า ทำไมเราเพิ่งรู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ทำให้เราเนี่ยตั้งแต่รู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ประหยัดเยอะเลยนะครับแล้วเราจะ นำพาความประหยัดนี้นะครับไปสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ